นี่เรื่องการพิจารณาร่างกายส่วนใหญ่จะยุติลงในจุดนี้ กามราคะจะขาดไปตรงนี้เอาฟังให้ดี แต่จะต้องอาศัยอันนี้เป็นการฝึกซ้อมจิตเอากำหนดมันก็จะไหลเข้ามาสู่ใจ ไหลเข้ามาสู่ใจที่เราจะกำหนดแยกธาตุแยกขันธ์ให้เป็นอย่างนั้นนี่เหมือนแต่ก่อนไม่ได้มันรวดเร็วพอตั้งขึ้นปั๊บมันจะหมุนเข้ามาสู่ใจหมุนเข้ามาสู่ใจใจเป็นอสุภะอสุภังเสียเองใจเป็นป่าช้าผีดิบเสียเองใจเป็นผู้วาดภาพเสียเองมันจะมารวมอยู่ที่ใจที่นี่มันก็ปล่อยเรื่องข้างนอกที่ไปวาดภาพว่าหญิงนั้นชายนี่นอกไกลๆไปเสียหมดมันมีอยู่ที่ใจเกิดดับอยู่ที่ใจนี่ละเรื่องราคะตัณหาขาดกันที่นี่เอาฟังให้ดีนะพอพิจารณานี้แล้ว นี่เบื้องต้นพอมันรวมเข้ามาอยู่ที่นี่นะนั่นแหละราคะ ตัณหาขาดตรงนั้นได้สอบได้แล้ว 50% จากนี้เป็นการฝึกซ้อมอันนี้แหละฝึกซ้อม